จ้า สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะ โอ้โห ปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าหน้าบ้าน นึกว่าหญ้าเทียมแต่เป็นหญ้าจริง ไว้ให้สีแสบนอนเนาะ <laughs> เดี๋ยวสีแสบมานอน <laughs> มันเปียกไม่นอนหรอก <laughs> นี่วิ่งหนีเลย ตอนที่เอามาปลูกตอนไหนย่าไม่เห็นเลย <laughs> ตอนเขาปลูก
ตอนบ่ายๆค่ะเอ้ยตอนตั้งแต่เช้า
อ๋อ เหรอเอาแล้วเราไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ได้ไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่ไหนมาสงสัย อยู่ที่ ครัวนู่นมั้งเนาะ ไม่เห็นเพิ่งมาเห็นเอ้านึกว่าหญ้า ปลอม
พี่ปายก็บอกว่าย่าบอก
ใช่มันเหมือนจริงนะเหมือนเลย
พอดีเขาได้ย่ามาชุดนี้สวย
เออ สวยจริงนั่นแหละเหมือนหญ้าปลอมเลย เหมือนไม่ใช่ของแท้ มันสวย อ๋อนี่ค่ะ เอาทางนั้นมีอะไรกันหนอ ทางนี้มีอะไรกันหนอ
ยายนี่จะเปลี่ยนเลยนะยายนี่ไปเปลี่ยนจาก YouTube เลย
เอาไว้มะเขือนี่ไปไว้ไอ
นั่นเห็นไหม
เอามะเขือน่าจะซื้อหน่อยนะไปแกงโอ้โห
เออใช่ไปแกงเขียวบงเขียว
อะไร
แกงเขียวหวานน่ะฮะ
หวานไป โอเค
โอ้ซื้อมาแล้วโอ้ทีหลังอย่าซื้อนะเดี๋ยวเขาเอามาขาย
แกงเขียวหวาน
บอกว่าจ่ายให้ด้วย
บอกใครนะ
ใครอ่ะ
บอกยายให้นี่
บอกยายฮันนี่เออ
ลูก จ่ายพี่ละวัน
ตังมีไหนนะ
เอา
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
ให้แปะโป้งเออ
บอกก็ได้ มีไหมล่ะ
ลุงจิม
แม่วัน
เดี๋ยวใจเย็น
จ่ายหน่อย
อันนี้
ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นก่อน
นี้มาลำกี่คนครับ
เดี๋ยวเขาก็มา
มาลำนี่นะคะ 9
9 คน
อ๋อบ้านแม่ 9คน
เท่าไหร่นะ อะไรบ้างอะนะ
ก็นั่นไงพริกก็20 บาทก็มา
เอาไม่เกี่ยววะ ของใครของใครของป้าที่บ้านเขาเท่าไหร่
เอาให้ยืม ก็ให้ยืม
เริ่มงงแล้วครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวหนูจ่ายเองหนูมีอยู่10 บาท
ก่อน มาจะเอามา จ่ายให้ใคร
อืม
10 บาทนั้นมันจะพอหรือ
ป้าไทยบ้าน
นี่หนูพูดเล่นของป้าที่บ้านไหนอยู่ไหน
เอาไปแล้ว
อันนั้นจ่ายให้ป้าที่บ้านแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้ว 20 บาท
เอาไปแล้วนู่นจ่ายแล้ว20 บาทนู่น
นี่เป็นความน่ารักของแม่
นี่นะคะ
มาจากบ้านสรศรี
ยืมแล้วก็จะคิดดอกกับป้าไทยบ้านนะกินข้าวฟรีหนึ่งจานนะ
มา ลำนะ FC มาลำแล้วก็มาขายของด้วย FC
นี่ จ่ายให้20 บาทค่าหนึ่งจาน
ไม่ปล่อยเวลา
เรียกแม่นี่ไม่ขายให้กินละ
20 บาทเสือ
คุณพี่
พี่
เอาไหม
เอาไปกินก่อนเลยงั้นเอาไปกินก่อน
20 บาท
ไม่ต้องดูสีผมดูหน้า
ต้องถามอายุเขาก่อนเขาอายุเท่าไหร่
โอ้ สีผมก็น่าจะเท่ากันกับผมนั่นแหละแม่เอ้ย
หนูอยากได้มะเขือที่ลูก
นี่เกลือนี่เกลือนี่
พี่
มันเล็ก
นั่น
เดี๋ยวแบ่งนี้ไปก็ได้เดี๋ยวแบ่งนี้แบ่งกันคนละครึ่ง
ลูกใครเขาจะได้ขายอีกถุงกัน
ที่ลุมๆอยู่นี้ช่วยกัน
ชวนแบ่งทำไมเนี่ย
เอา
คนละไม้คนละมือ
ไว้ที่ครัวกลาง
โอเคไม่แบ่งกันแล้วกัน
ก็หมดแล้วครับ
ๆอันนี้ถุงเท่าไหร่นะ
งั้นนะ
20 ค่ะอันนั้นลูกเล็กนะกำลัง
20 จ้า
ทำอะไรกินเนาะ
ดีนะ
อืม
หมูก็ไม่มี
ใช่
มาตรงนี้แหละหมดทุกอย่างครับเพราะว่า
เอาไว้ซุป
YouTube เยอะ
เอาไว้ตำมะเขือ
คนละ
ซื้อไป
บวบ
ถุงคนละ
นะไปแช่
น่ากิน
ถุงหมด
ไว้มันเน่า
มากเลยนะ
เอาฟักทองไหม
เพราะตัวเองไม่ได้ทำอะไรกิน
ลูกเท่านี้กำลังดีเลย
ฟักทองอ่ะ
ฟักทองเอาไหม
ใช่
ย่าหนิงเอาอะไรย่าหนิง
ฟักทอง
เดี๋ยวนี่เอาฟักทองไหมมันจะมันไหมลองดูไหม
ยิ้มเลย เอาหมักถั่วมาตำก็ดีนะ
มันฟักทองนะ
เออมันมันไหม
เริ่มหมดแล้ว
มันก็ กำลังดีเลยจ้ะ
บางกิโล
ตกลงเขาเรียกหมากอะไรอ่ะหมาก
เดี๋ยว
ของญี่ปุ่นนะเนี่ย
อะไรแม่เนี่ย
ฟักทอง
ไม่รู้เขาว่า
ฟักทอง
ทำท่าสวยๆ
ฟักทอง
ญี่ปุ่น
สิพี่นี่
คนขายยังไม่รู้เลยนะครับว่าหมากอะไร FC
ทำท่าสวยๆ เอาเฉียงๆหน่อยดิ
บ้านเราก็เรียกมาอึ
เอ อสวยมากนะยิ้มด้วย
มะอึ มะอึพันอะไรพันยาวขนาดนั้นน่ะ
ยิ้มด้วยให้เห็นฟัน
ญี่ปุ่น
พันธุ์ญี่ปุ่น
เขาบอกพี่นี่ยิ้มก่อน
โอ้พันญี่ปุ่นมะอึพันญี่ปุ่น
ไม่ยิ้มอ่ะไม่
ก็น้อง
FC
ยอมยิ้มให้หนูเลย
เอามาจากกรุงเทพก็เลยขอ
โอ้ขอพันเข้ามา
อ๋อ
มะอึพันยาว ยายฮันนี่ชอบ
โอ้ยซื้อเอาเม็ดมันนี่
แล้วในถุงกระสอบเป็นอะไร
ใช่ไหม
ไปซื้อเอาเม็ดมัน
นะคะนะ
เออคุ้มดูดิคุ้มนะซื้อเอาเม็ดเนี่ย
เอาเม็ด กระสอบนี้สายยาง
ซื้อเอาเม็ดไหม
เขาขายเป็นกระป๋องเยอะแยะ
เหรอ
เด็กก็ได้20 บาท
โอ้ไม่รู้เรื่องกับเขา
ลูกเท่าไหร่นั่น
อืม
อันนี้60อันนี้70
60
อันนี้ล่ะ
อันนี้20
อันนี้20
อันนี้พันธุ์อะไรล่ะเนี่ยเตี้ยขนาดสั้นขนาดนี้
มะอึไทย
กี่ซีซี
อันนี้มะอึไทยเมื่อกี้บักอึญี่ปุ่น แล้วยาวๆบักอึฝรั่ง
นมแมว
อ้าว
นมแมว
ผม
อะไรของไอ้ปานนะไม่รู้
จะซื้อไว้ลูกหนึ่งเพราะว่าผมจะไว้ทำพันธุ์ ไม่เอาไปปลูก
ปานอะไรอะปาน
ได้อยู่ตัว
มะละกอ
อ่า
มาอึกนมแมว
เออ
เออพี่บอยเอามะละกอมาให้เอามาไหมปาน
เอาตัวยาวด้วยยายนี่
เอามาลืมเลย
อันนี้ต้องปลูกกี่เดือนครับ
เออดีมาก
แบบยาวยาวใหญ่เลยนะ
นั่นแหละเอาไว้
ตกลงเป็นของผม
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งยาว
ครับผม
ในนั้นมี
ทั้งใหญ่
ยาวใหญ่
มะเขือเทศอยู่ไหมใน
ยาวใหญ่
เพราะว่า
ถังนั้น
ยาวใหญ่เลยนะ
ต่อไป
มี
เออ
ผมก็
มะเขือเทศ
เดี๋ยวไปเอา
จะใหญ่ยาว
แม่ค้าอันนี้ต้องปลูก
เออเธอ
แล้วนะ
กี่เดือนถึงจะได้
ของเธอนั่นแหละ
ต้อง
ใช่
ขนาดนี้
กินนะถ้าคนนั้นเขากินแบบนี้นะ
จะไปเอาวันนั้นมันดอกดาวเรืองก็เลยหาไม่เจอป้าที่บ้านบอกอยู่ในนั้นแหละ
นี่ 3 เดือน 3 เดือนบอก
อ่า
ดีแล้วเดี๋ยวไปเอา
ฮอดอยู่บอกคนรดน้ำนี่คนขาย
ผมซื้อเอาพันนะครับ
สรุปแล้วใหญ่ยาวใช่ไหม
อ๋อไม่เกิน 2เดือนเนาะนะฮะ
โอกาสหน้าผมก็จะยาวใหญ่ใหญ่ยาว
อามากันละ
โอเคนะถือว่าเร็วนะ
นะ
โอกาสหน้าผมจะ
ไม่เกิน 2เดือนได้แล้ว
ได้
โอเคผมเอาลูกนั้นเท่าไหร่นะ
โอเคเอาไปโอ้อะ
เอาลุงจิมเอาเหรอ
70 บาท
70 บาท
เอาเลยลุงจิมเอาเลย
ข้างในมันเป็นเหลืองๆเหมือนฟักทองบ้านเราไหม
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอาแล้วลุงจิมเอาแล้ว
ใช่ใช่
เอาแล้ว
แต่ว่ามันรูปลักษณ์มันต่าง
เอาฟักทอง
ซื้อลอตเตอรี่หมดหลายกว่านี้เนาะ
กัน เหรอ
แม่นเออพูดถูกนะเนี่ย
55
พูดถูกเนาะ
พูดถูกพูดอีกก็ถูกอีก
แจ๋ว โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเอาไปเลยทีนี้
พูดอีกก็ถูก ถูกอีก
เวลาซื้อของกินนี่ขี้เหนียว
นี่พี่อนุวัฒน์
อ่า
พี่อนุวัฒน์ดูตัวอย่างคนขายผลไม้เอามือไปเช็ดเหงื่อหน่อยดิ ไม่เช็ดเหงื่อข้างบนก่อน
เช็ดอะไร
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยช้าๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ปาดปาด
สวยนะแถวแขนน่ะแขน
เห็นไม่ใช่เดี๋ยว นี่เพราะว่าเขาขาย
โอ้ดูแขน
โอ้
ผักผลไม้นะ
ย
ไหนมือเช็ดเหงื่อ
เขาขายผลไม้แต่คนนี้เดี๋ยว
ขายบักอือพันฝรั่งจน
ตังค์มีเท่าไหร่ไปซื้อลอตเตอรี่
คอก็สวย
ใส่รถผมไว้เลยป้า
คนที่ซื้อ
แสดงว่าเขาไม่เล่นหวย
อ่า
ถ้าคนเล่นหวยจะไม่เหลือหรอก
เออ ก็ใช่ไง
ก็เป็นเชือกผูกงั้นแหละ
เอายางถึงรถนี่ล่ะ
ก็ใช่ไงอ๋อ้
โอ
ไม่เล่นไม่เล่นงวดก่อนได้12
เอาว่าหนูอันเนี้ย
ใบ
เชื่อก็
งวดก่อนได้12 ใบไม่ถูก
แล้วใครถูกวันที่3
เอา
พี่
ที่นั่นน่ะน้องสาวเขา
น้องสาวคนนั้นน่ะ
อืม
น้องสาวคนที่ถูกรางวัลที่3
ผมก็แอบดูอยู่บ้านมันไม่อยู่เนาะก็โอ้ถูกวันที่3
เดี๋ยวขับไปขาย เดี๋ยวเราขับไปขายจะได้ขายมันอยู่ในกระสอบคืออะไรคะเนี่ย
ค่ะนี่นะคะ
สายยาง
ใจ
สายยางสูบน้ำ
สายยาง
โอ้
เมื่อก่อนนะขายปลาไม่มาถึงนี่
แล้วมากี่คนครับ
9 คนวันนี้นะ
เออมีบ้านสรศรี
มา 9 คนแล้วก็เก็บ
เรามารอนางที่ว่า
มาลำนะคะ นางรำ 9 คนนะคะ
นั่งสายยางมา
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็มาของป้าแตนด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ว่าเขาสวย ภาพคมชัดมาก
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
FC ทุกช่อง